We rise up from the dust and claim our throne.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผมก็ มีส่วนของชุดที่พี่อยากจะได้ด้วยแล้วก็ชุดที่เรียกได้ว่า กลับมาไม่รู้กี่รอบแล้วทุกคนสำหรับรองเท้ากระต่ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูหน้าตากิจกรรมกันเลยนะครับผมไปเลยฮะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือกิจกรรมห้องทดลองลับนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เคยมาแล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ใช่เซตพวกนี้เนาะ ก็มันจะเป็นกิจกรรมที่ อ่าเราสามารถเลือกเพชรได้เลยว่าอ่าเราจะสุ่มกี่เพชรต่อครั้งนะครับผมเนี่ย แล้วมันจะมีเปอร์เซ็นต์ rate ในการออกด้วยนะครับผมก็ ถ้าเผื่อใครอยากได้แบบห้าชิ้นแรกเนี่ย ห้าชิ้นห้าชิ้นที่เป็นของรางวัลใหญ่เนี่ยคือเราแบบมีการันตีเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยคือเราเปิดไปเนี่ยเราเรามีโอกาสที่จะได้แน่นอนอ่ะห้าชิ้นเนี่ยโอเคเลยแต่ว่า ปัญหาอยู่ว่ามันจะสุ่มให้เรานี่สิมันจะไม่ใช่ชุดที่เราต้องการนะบางทีนะก็คือว่า อ่า สำหรับพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองกดที่แบบทีละเก้าเพชรให้ทุกคนดูก่อนจากรางอ่าจากเรทหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนนะดูว่ามันจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่าเพราะว่าสำหรับพี่คิดว่าเราน่าจะตัด เราน่าจะเปิดแบบเพชรน้อยๆให้ได้รางวัลใหญ่เพื่อตัดของรางวัลใหญ่ออกไปก่อนแล้วเราค่อยกดการันตีแบบนี้น่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับเดี๋ยวก็นี่ในส่วนของรางวัลนะครับผม ก็จะมีทั้งรางวัลเล็กแล้วก็และรางวัลใหญ่นะทุกคนเนาะ ซึ่งวันนี้พี่จะไม่ได้เอามาเอาเซตอ่ารองเท้ากระต่ายนะทุกคนนะแต่พี่จะเอาเซตอ่าชุดผู้หญิง เอ้ยรางวัลใหญ่นี่มีอันนี้ด้วยนี่หกชิ้นนี่ทุกคน รวมท่าด้วยเหรอเพิ่งรู้อะเลื่อนไปนี่หกชิ้นพอดีเลย นี่พี่จะเอาชุดนี้นะครับชุดด้านซ้ายสุดนะครับแล้วก็อ่าในส่วนของชุดผู้หญิงเนี่ยเนาะทุกคนเนาะจำชื่อไม่ค่อยได้นะโอเคเดี๋ยวพี่จะเปิดเริ่มต้นที่เก้าเพชรทุกคนดูก่อนนะครับว่ามันจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่านะครับผมไปฮะ เก้าเพชรนะครับ เอิ่มมันปิดแอนิเมชันตรงไหนทุกคน คือต้องรอมันงี้เลยเหรอ นานเหมือนกันนะ ไปฮะเรื่อยไปฮะต่อไปฮะ เรื่อยๆครับ ดูว่ามันจะได้หรือเปล่าฮะรางวัลใหญ่ กล่องสุ่มปืนนะได้แต่กล่องสุ่มปืนมาเนี่ย อืม ชัดเลย มีแววเกลือนะดูทรง อ่าได้กระเป๋ามานะกระเป๋านี้รู้สึกจะอยู่นี่นะ นี่ อยู่อ่าไอ้พวกขอบม่วงหรือเปล่ากระเป๋าใช่ใช่ นี่ไง นี่ ก็มีโอกาสได้ของรางวัลใหญ่เหมือนกันนะเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะทุกคน เรื่อยๆฮะ ตอนนี้เพชรพี่เหลืออยู่แค่ สี่พันหกร้อย แล้วนะครับผม นะฮะตาล่ารัวๆฮะจังหวะนี้ ไม่มีไม่มีในส่วนของ อ่า พวกแบบของรางวัลใหญ่เลยเหรอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เฮ้ย เรท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ออกยากอยู่นะทุกคน เฮ้ย มัน หืม แอบเกลือ แอบเกลือ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มกันดีกว่าทุกคน อ่า สักกี่เปอร์เซ็นต์ดี อ่า สัก เอาสักแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า เพชรทุกคน มา ฮึบ อ่าน โอ้โห ไม่ได้เลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาแบบการันตีเลยนะ แบบการันตีเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับทุกคน ซึ่งบางชุดพี่ก็มีแล้ว พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะได้ทุกคนนะ โอเคฮะ ไปฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ เนี่ย มันจะได้หกชิ้นนี่แหละ สักชิ้นหนึ่ง อ่า พี่ได้ชุดกาวนี่มาแล้วนะทุกคน นี่ เนี่ย โอเค ได้ชุดนี้มาแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องลดหน่อย ต้องลดหน่อย ต้องลดหน่อย เอาสัก เอาสักแบบว่า อ่ะ รอบนี้พี่จะเปิด เก้าสิบเก้า เพชรประมาณ อ่า สิบครั้ง สิบครั้งการันตีไปเลยทุกคน มา มันจะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ อุ้ย มันก็ได้ยากอะทุกคน จริง เอ้ย ได้ชุดผู้หญิงมาแล้ว เฮ้ย เก้าสิบเก้า เพชรก็ได้นะทุกคนนะ เห็นป่ะได้สองชุดละ มา ต่อเลยทุกคน เริ่มชักจะไม่เกลือฮะ ไปฮะ โอ้โห เกลืออยู่นะ อย่างเงี้ย ถ้าเราได้แบบพวกกล่องปืนนี้เราจะไม่คุ้มเลยนะทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย กล่องม่วงๆคืออะไรอ่ะ อืม มา ต่อฮะ ฮึบ โอ้โห ไม่ได้ละ เริ่มเริ่มไม่ได้แล้วทุกคน เฮ้ย ได้แล้วทุกคน เราได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เนี่ยสามชุด ซึ่งเอาจริงพี่น่าจะพอทุกคน เพราะว่าพี่ได้ของที่พี่อยากจะได้หมดทุกชุดแล้วนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปสรุปเพชรกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูชุดกันด้วยนะฮะว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหนนะครับ ไปเลยฮะ โอเคครับผมก็ชุดที่เราได้มามันก็จะเข้ามาอยู่ในแพ็กเกจเลยนะครับ เราไม่ต้องออกเข้าใหม่นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราเปิดใช้งานกันเลยนะฮะ อ่า เริ่มจากชุดนี้เลย นี่ แล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับ อีกชุดหนึ่งเนาะ นี่ทุกคน แต่อีกชุดหนึ่งพี่จะยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านั่นเองในส่วนของชุด อ่า คุณหมอนะ คุณหมอโรคจิตอะไรนะทุกคนนะ พี่เรียกงั้นละกัน พี่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรดี นี่ชุดนี้พี่ชอบในส่วนของทรงผมมันนั่นเองนะครับผม จริง ทรงผมมันสวยทุกคน เห็นปะ สวยมาก นี่เลยทรงผมสวยมากทุกคน จริงพี่ชอบทรงผมสุดๆ จริงๆชุดพี่ก็ไม่ต้องไปรีวิวอะไรเยอะแยะหรอกทุกคนเพราะว่ามันเป็นชุดเก่านะครับ ทุกคนก็น่าจะมีแล้วสำหรับบางคนเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีก็มาสุ่มได้ก็ตอนนี้พี่สุ่มเป็นแนวทางทุกคนดูแล้วนะครับ พี่ก็แนะนำให้สุ่มเป็น เก้าสิบเก้า ก็ได้ทุกคน เก้าสิบเก้า ก็มีโอกาสได้รางวัลใหญ่นะทุกคนเห็นป่ะพี่สุ่ม เก้าสิบเก้า เนี่ย พี่ก็ก็ดีกว่าได้การันตีอ่ะจริงๆการันตีพี่ค่อนข้างจะเปลืองนะทุกคนนะ การันตีมันก็มีโอกาสได้เยอะกว่าก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็เปลืองเพชรนะทุกคนเราลองใช้ดวงเราในการสุ่มดีกว่าทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปเพชรกันเลยนะครับ เพชรที่พี่เสียไปทั้งหมดนะครับสำหรับกิจกรรมนี้พี่ก็หมดไปประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะครับ สองพัน กว่าเพชรสำหรับสามเซตที่ได้มาสำหรับพี่มันก็ยังคุ้มอยู่ เพราะว่าถ้าพี่แบบตัดสินใจแบบเลือกที่จะสุ่ม เก้าสิบเก้า เพชรเนี่ย พี่ก็คงไม่เสียเยอะขนาดนี้ทุกคนนะ เพราะว่ายังไง เก้าสิบเก้า เพชรก็มีโอกาสได้มากกว่านั้นเองนะครับผม แต่การันตีก็ยัง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนี่ก็ยังถือว่ายังแพงอยู่นะครับ ถ้าไงพี่แนะนำ เก้าสิบเก้า เพชรดีกว่าทุกคน ก็ขอให้ทุกคนดวงดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายจ้ะ